Planetary life, the insufferable byproduct.
กาลิโอมันมาเพื่อน ชิงจังหวะนิดนึง สวย กูซ้อนแล้วกูซ้อนแล้วเจ็บมัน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 เจ็บมากตาย เอาเร็ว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 
Beyond too late to seek.
สวนสวนสวนล่อมาแล้วล่อมาแล้ว
ล้านสอง
กูซ้อนกูซ้อนให้กูซ้อนให้ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง แล้วทำไมพวกกูอยู่ นำไอ้
Welcome to Wild Rift.
ไอ้สาเขาเล่นสาอะไรกันวะ
กูเล่นโอเล่นโซนนานเล่นไงวะ
Cower, worship, beg, they're all valid reactions.
แล้วทำไมไฟสะมันเป็นแนวภาษาผสมเยอะจังเลยอะ
Minions have spawned.
แล้วทำไมกูปิงอะทำไมกูปิงเหลืองอะ
เออกูก็ปิงเหลืองว่ะ ไม่ใช่เป็นมึงคนเดียวแม็กกูก็เป็น
นี่กูกำลังเทสรีเฟก โอดีเลย์อยู่เนี่ย
Any relevant species has been knocked back into the Stone Age once or twice.
กูดีเล ย์ ทำไมคุณพี่ไม่เอาหวาดแดงมาครับเอาหวาดส้มมาตำกลวยอีกอันหนึ่งเนี่ย นี่กูปิงอะ ได้เลยไหมเรียกว่าปิง ปิงรุนแรงจัด ต้องมาเลี้ยงกูกูตัวเองกูอยู่ด้วยตัวเองได้กูเก่ง
Beyond too late to seek cover.
ของ แฟด
ตายแฟดอย่างโง่
มาริโอแฟดเออนั่นเออนั่นคลิปคลิปคลิปกูคลิปกูคลิปกูเดี๋ยวเก็บแผ่นนี้เก็บสวยเลยอะ
This will be quite the deadly spectacle.
มานำหมดแล้วเนี่ย
เอาดิ กูซ้อนแล้วเพื่อน
Quite the deadly spectacle.
You have slain an enemy.
สวยสวยแปะโดนแปะโดน อ๋อเฮียแม่งของกูมันไม่นับเป็นแตกว่ะ
Never stop the path of a star.
อ้าวเฮียนั่นอะไรนะ
Attack the dragon.
เหนียวเห่าไอ้สัตว์
Slain an enemy.
ขอเพจสักเพจนึงอะ
ไอ้เชี่ยนี่เปล่า
ได้
I
กูมาแบ่งเพจกูทำเฮียอะไร
Middle turret is under attack.
อ๋อไอ้เฮีย
Enemy killing spree.
แม็กน่าจะปล่อยกูตายไปเลยนะ จริง
มันกูกำลังได้โอกาสรีเน็ตพอดี ทำเล่นไม่ได้
Wherever I am
อันติ
is the fashionable part of the universe.
ไอ้เฮียอะไรก็ได้
The enemy team has slain the dragon.
สักอย่าง โหกูมีอันติไอ้เฮีย เรื่องจะตายห่าหมดแล้วนะ
Shut down.
เอาดิสู้ได้เพื่อน สู้ได้ใครเฮียอะไรก็ได้
Slain. Ally slain.
กูหลงไอ้เฮีย
Enemy slain.
เอ อพวกเขาไม่หมด
Enemy double kill.
Never stop
Ally
มา
the path of a
slain.
แล้วมึง
star.
ไม่
โดน
You have slain an enemy.
ถึงเอ้าแมงแฟด ไอ้วอลวิดกูเฮ้ยวอลวิดสู้ได้เหรอจะบอกว่าวอลวิดมันจะสู้ไอ้หมีข้างนี้ได้อะ
Any relevant species has been knocked back into the Stone Age once or twice.
กูพูดใหม่ละ มันสู้ไม่ได้ไหม
เฮ้ยสัตว์อะไรวะเนี่ย
Congratulations! You have earned my contempt. Each star is one of my hearts.
ไอ้เชี่ยเวลแปด
Planetary life, the insufferable byproduct.
กาลิโอมันมาเพื่อน ชิงจังหวะนิดนึง สวย กูซ้อนแล้วกูซ้อนแล้วมันเจ็บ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 มากตาย
You have slain an enemy.
I came for the show.
ให้ฆ่ามันดิ
Enemy slain.
I spark passion with
ถ้ามันเหี้ยอะไรสัตว์
Ally slain.
starfire. Stellar.
เดี๋ยวกูดันเข้าไปกูดันเข้าไป
Ally slain.
เอ้าสัตว์เฮ้ย
You are on a killing spree.
อ้าวกูฆ่าได้
ไอ้วะนะ
Top turret is under attack.
เฮ้ย
เอื้อโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
Ally slain.
Love ignited.
First turret destroyed.
นี่มันปิงไว้สัตว์ช่วงมันสเต็ปออกทีนึงมันก็เลยช้าไอ้เหี้ย
Now we're playing Starfire.
Enemy turret destroyed.
หมีข้างมาฮะ
ออกมาว่ะ
With a few more basic elements, I could really make this place shiver.
เอาดิ เอาดิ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 หนึ่งศพไอ้น้อง
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
หมีข้างไปแล้วมั้งหมีข้างไป
Ally slain.
ไอสัตว์เนี่ยเอาตัวรอดนะไอ้เหี้ย
Ally slain.
พารอนเนี่ยจะได้วะตายด้วย
อีกไหนไปเนี่ย โอ้ไม่ตาย
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Stone Age once or twice.
ตอนนี้น่าจะแพ้ว่ะ
Stellar.
สวยเพื่อน
กูปิงนะตอนเนี้ย
กูแม่งโคตรพ่อ โคตรแม่ง
The heavens diminish without my attention.
อย่าทำกูนะสัตว์มึงจะทำกูมึงกูแบบนั้นดิฟลบแฟดไอ้สัตว์ตายดีเหี้ย
Ally slain. Enemy slain.
The stories they tell about me, they're
Turret lost.
กูดิฟแล้วเพื่อนกูหลบและสาดแมวคู่เหี้ยเต็มป่า
probably true.
เฮ้ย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 
คาริโอคาริโอเว้ย
เฮ้ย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 
Ask me, we have set the
เฮ้ย
อะไรอะ
bar too low for sentience.
มาแล้วกูดิมาแล้วกูมาแล้ววอลบีดเอาเรียบร้อยไปไหนสัตว์
Enemy slain.
ลงไปนอนเฮ้ยอะไรอะ
Double kill.
โอ้โหโคตรแหลกเลยมาดิกูสู้สวยวอลบีด
Killing spree. Ally slain.
กูแอคที่ 10ตัวแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย11ตัวแล้วไอ้สัตว์มึงเพิ่มตะกี้ตัวหนึ่ง
Enemy slain. Rampage.
Stars are best viewed from a distance.
กูว่ากูไม่ออกกันเวทแล้วกูต้องออกแล้วไอ้เหี้ยดาบต้านเวท
Attack Baron.
แล้วมันเนื้อหาโค้งเนี่ยแมตช์เนี้ยไอ้เหี้ยดาบ
วิดเอ็นอะ
Stars are wonder and love ignited.
ต้านเวทเนี่ย
กูตีดิ
โอ้ดูที่บางที
ป้อมนี้ก่อนเดี๋ยวไป
กูโฟกัสที่ฟุกปะกูแม่งจากแค่ สีเหลืองๆแม่งก็ 106 เลย
Wherever I am is the fashionable
Enemy turret destroyed.
ช่วยมันดิช่วยมันดิ เร็ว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 
And I'm barely trying.
เอามาช่วยเพื่อน ได้ไหม ได้ไหม โอ้โหสวยตัว รัด
Enemy on my way.
ตามนั้น
Destroyed Baron Nashor.
อะไรของมึงวันเนี้ย เฮียเอ้ย
เออรัดได้
Down.
กูไฟติดกำแพงด้วยไอ้เหี้ย
กูปีไอ้เวร เอ้าเฮียชิบหายแล้วแปดดิ
เออ
เอาดิเอาดิ หลบสัตว์ดิ
เข้ามาไหมเนี่ย
หลบสัตว์ เนี่ยเอาดิ
Shut down.
โอ้ยเฮียถ้ากู
Inhibitor turret is under attack.
เฮ้ยอะไรอะ
Inhibitor turret is under attack.
เฮ้ยอะไรเอา
And I'm barely trying.
บอกเกมเข้ามาเราเลยใช่ไหมเนี่ย
Too late to seek cover.
Bottom turret is under attack. Rampage.
This will be quite the deadly spectacle. And I'm barely trying.
ตายแล้วเออดิโอ้โหโคตรแข่งกันเลย
Turret lost.
Relevant species has been knocked back and stolen once or twice.
ร้อย ร้อยแล้วจะหยุดเลือด จิกกี้ก่อนไปเลย หมกก็ให้
Hope, wonder,
โอเรนโซ
insignificance.
วอดสิ หน้ามึงเนี่ย
Imagine what they'll feel when I
มาไปแล้ว
ผมมันโดด ลงไปแล้วเพื่อน
complete the stars.
อย่าเองนะทารอนกูขออะไรเนี่ย ดิ เอามัน ยิบหลบหนึ่งศพ
Slain.
ในสุดกูได้ฆ่าไอ้เหี้ยเอาจริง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 ตายไป กูดิ
Unstoppable.
กูโดด
Ally slain.
อย่าฆ่ากูมาดิมาดิมึงก็เข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงก็เข้ามาดิสัตว์
Slain the dragon. Enemy slain.
ใครได้มังกรวะ
โอ้ที่
Enemy slain.
มันได้มังกรอีกอะโอเค
โอ้สมัยไม่แม่นไอ้เว
Dominating. Ace.
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายทางไอ้สัตว์ดาเมจพวกมึงเท่านั้นเลยเนี่ย
Godlike.
ไอ้เหี้ยกูเอฟซอสก่อนเลย กูดิฟเนี่ย
You have slain an enemy.
ปาหนึ่ง ศพ
Double kill.
ปรามาดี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 ไปไหนไอ้เหี้ย
Legendary.
My home is in the company
Killing spree.
มามังกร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 
of
มา แล้วเพื่อนลงไป
On my way. On my way. On my way.
เออสัตว์กูล่อหัวมึงอีกวายมึงสมัยมันแม่นไม่อีกเหี้ย
You have slain an enemy.
บอลลอน
Ace. Your on my way.
มามามา
Time in
มาแล้วใครสะมาแล้วทุกคน ตักโล่ก่อนเลยสิ่งแรกไม่ต้องพูดเยอะ
นี่แล้วใช่ไหมจะได้ไม่ต้องออก เฮ้ย
กูออกละ
ปะ อู
Your team has slain Baron Nashor.
้
เกือบแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ขี่มึงแล้วกัน
ไปเว้ยบอมขึ้นไอ้สัตว์กูคิดเหี้ยสัตว์ตัวละเมตร กูคิดผิดหรือเปล่าวะกูน่าจะขึ้นกูน่าจะเลื่อนหรือเปล่าวะ
Live through this,
เฮ้ย
and we'll chat.
เปิดเป็นกรเปิดเป็นกร นี่ไงเหี้ยดึงกระชากวิญญาณ
Let's end this on a high note.
You are on a killing spree.
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเพื่อนใครวะ
กูเองอะ
บอกว่าป้อมไปแล้วบอกป้อมไปแล้ว
Enemy turret destroyed.
ค่อยๆค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไป
ไม่เป็นไรไม่คลิปหมดวะยังไงดีวะ
นี่สองรัวๆ
ไปบนไหมไปบนไหมไปบนไหมบนไหมบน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 
ทำเราไปทำบนเราไปทำโยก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 
Enemy turret destroyed.
สวยความแตก เออโบ skill ที่นี่ แหละ
Enemy turret destroyed.
คิวนี่แหละทำให้เราชนะ
โอ้กูดิสหนีก่อนเลย เฮ้ยจะใครเปิดเออสวยสวย
Legendary.
เฮ้ยสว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 ย
ไปได้หนึ่งไปได้หนึ่ง
เฮ้ยแบกพี่ฆ่าตัวแบกมาแล้ว
รอ
Eventually,
บอบี้กำลังเหล่านู่นอยู่ฟูบนฟูบน
my blades.
สวยจอต้องกัน
My
กลางกลางเข้า
เองเพื่อน
Enemy turret
กลางเข้า
เอาสาม
destroyed.
กลางกลางกลางกัน
เอาแล้วแล้ว
ไปบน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  ไอ้เหี้ย
Enemy turret destroyed.
บอลลอนตัวนี้คุ้มเลยว่ะ
This will be quite the deadly spectacle.
เนี่ย มาแล้วกูรูดได้เพื่อน หลบไปดิจิตอล ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยค่อยค่อย
เราบนอยู่เราบนอยู่เราบนอยู่
เราไปพวกกูยิงให้พวกกูยิงให้
แตก
อย่าโดนไอ้สัตว์
Enemy turret destroyed.
Stars are not born,
กลับไหมกลับไหมกลับไหม
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
they are made.
ถอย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 
ถอยเลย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 เราได้สามเราได้สามละ
คือแต่มันจะเอาดิ ดูสภาพ
มาดีมาดีรอ
อ่ะ
เปิดเราเอา
Fire.
เร็ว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 
Young, too late to
สวนรอบหมดแล้วรอบหมดแล้ว
ตันสอง
คุยซ้อนให้คุยซ้อนให้ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
Enemy slain.
ตายสอง เวยยิงเออเจี๊ยสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
Things again.
Rampage. Ally slain.
มาดิสัตว์ มาดิเย็ดแม่
Double kill.
เฮ้ยมีตัวเหี้ยไม่ตายวะถอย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 
You're unstoppable.
ลักลัก
ถอยถอย
ถอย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 
They are made
เนี่ยกูไม่มีมากูไม่มีเลือดกูไม่มีอะไรเลย
by Never stand in the path of a star.
ไปละ reset reset ถ้าไม่ชนะนี่ขึ้นอยู่กับสมัยของมึงแล้ว เนี่ย
Your team has slain Baron Nashor.
Wherever I
สวย
part of the
เดี๋ยว
On my way, attack the Elder Dragon.
เอาบอ ไม่รู้ตัวเลย อย่าน่ารัก
Your team has slain the Elder Dragon.
ไป พร้อมลุย เฮ้ยไอ้เหี้ยแหลมแหลมแหลม แปะแปะแล้วกูพุ่งเลยสัตว์จังหวะนี้กูซอยกูซอย
สอนนักกลุ่มหลี
ซอยแล้วกูก็หนี ยิงเข้ากระบาลมึงไอ้เหี้ย
อะตอมิกเรด
กูเวลาได้กูแล้วดูเงี้ยวหาย
Legendary. Enemy slain.
แต่ว่าไม่ต้องงงไอสัตว์กูชนะ
กูชนะ เชี่ย
สัตว์เอ้ยพลิกเกมเลยเฮีย
ปิง บอลลอนตัวเดียวพี่เกมเลยไหม
Victory!
สามทางเลยเฮีย ยิงแม่งเข้ามายิงไม่ได้ระยะสั้นเกินเจอไอ้เฮีย เจอไอสัตว์มาลังพลังวงกลมหอยฟุกเข้าไปเกือบตายเลย กูไม่ใช่ที่ละลายแท้งเลย เรือบอม
ชิบอมมันได้
The
ได้
ยังไงวะ
heart is the strongest muscle.
บอมมันได้ยังไงวะ
เลย
กูเห็นมันเข้าโง่หลายช็อตอะมันได้ยังไงวะแบบ
นะพวก กูออกเกมเข้าใหม่ก่อน
โอ้ยเหี้ยปัญหาคือใครโอ้เออกูรู้แหละ
โอ้เหี้ยแม่งแหลกชิบหายเลย เอวกูไม่พิ้วเลยเอวเคสเลยเฮีย
โอ้ยเหี้ย damage กู55,000
And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, but fire away, away. But I'm a heavyweight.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 